น้องฑีฆายุเผยวลีเด็ดให้กำลังใจแม่ในวันที่ผิดหวัง ซึ้งสุดจากใจ กำลังใจไหนๆก็ไม่ชื่นใจเท่ากับกำลังใจของลูกสำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองแอนนี่บรูคที่คอยดูแลเลี้ยงดูน้องฑีฆายุด้วยความรักความห่วงใยที่อบอุ่นทำหน้าที่เป็นพ่อแม่เพื่อนและครูให้กับลูกทั้งยังทำงานหนักหาเงินส่งลูกชายสุดที่รักเข้าโรงเรียนด้วยน้ำพักน้ำแรงของแม่และไม่ว่าจะเจอดราม่ามรสุมชีวิตเรื่องอะไรก็ผ่านมันไปได้เมื่อมีลูกคอยอยู่เคียงข้างเสมอมาล่าสุดแอนนี่บรูคได้โพสต์รูปภาพคู่ลูกชายเผยวลีเด็ดที่น้องฑีฆายุพูดกับแม่ว่าในวันที่ผิดหวังกับเรื่องบางเรื่องเสียงเด็กชายฑีฆายุพูดประโยคที่ฟังแล้วลึกซึ้งว่า Life is a like a book one you read two you learn three you create your own story so mom you have done your best so don't worry everything gonna be just fine ชีวิตแม่ก็เหมือนหนังสือนะครับแม่อ่านแม่เรียนรู้แม่กำหนดชีวิตเองแม่ทำดีที่สุดแล้วครับ แฮชแท็กเธอใช่เด็กจริงๆใช่ไหมท่ามกลางเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักของน้องฑีฆายุอาทิลูกคือที่สุดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามีลูกแบบนี้มีกำลังใจที่สุดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้องฑีฆายุเป็นเด็กเก่งฉลาดแม่แอนโชคดีแล้วค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นกำลังใจให้ตลอดมาและตลอดไปค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวรรค์ส่งของขวัญอันเลอค่ามาให้จริงๆค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักความคิดดีมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ